นางสาววรายุภาชัยชนะนะคะ จะขอนำเสนอการดูแลผู้ป่วยในระบบ ไอ เอ็ม ซี นะคะ หรือว่า Intermediate Care ของโรงพยาบาลฮอดค่ะ ผู้ป่วยในระยะกลางเนาะหรือว่า Intermediate Care เนี่ยก็คือการดูแลผู้ป่วยนะคะที่มีอาการผ่านพ้นวิกฤตเนาะแล้วก็มีอาการคงที่แต่ว่ายังมีความผิดปกติของร่างกายบางส่วนอยู่นะคะ ในที่นี้เราจะใช้นำแบบประเมิน Barthel Index นะคะ มาประเมิน ผู้ป่วยนะคะ ถ้าคะแนนเนี่ยน้อยกว่า สิบห้า คะแนนเนาะหรือว่ามากกว่า สิบห้า คะแนน แต่ว่ามีความผิดปกติของร่างกายอยู่เนาะเราก็จะ รวมคนไข้กลุ่มนี้อยู่ใน ไอ เอ็ม ซี นะคะ ระยะเวลาการดูแลก็จะใช้เวลา หก เดือนค่ะ นับจากผ่านพ้นวิกฤตเนาะ การดูแลผู้ป่วยระยะวิกฤตนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ จะเน้น สาม กลุ่มโรคนะคะ ก็คือ Stroke นะคะ Traumatic Brain Injury แล้วก็ Spinal Cord Injury เนาะ โดยเน้นให้โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งนะคะ รับผู้ป่วย สาม กลุ่มโรคเนี่ยมาดูแล แล้วก็มีเตียงนะคะในการรองรับเนี่ย โรงพยาบาลนะละสองเตียงนะคะ แนวทางการดำเนินงานใน เอ็ม ซี นะคะก็คือ จะมี treatment flow เนาะในช่วง สาม ศูนย์ถึงสาม day เนี่ยจะเป็นระยะ acute นะคะ แล้วก็ถัดจากนั้น สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะแล้วก็คนไข้มีอาการ stable นะคะ จนถึง หก เดือน ก็จะเข้าในระบบ ไอ เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็ถ้ามากกว่า หก เดือนก็จะเป็น long term care ทีนี้ treatment flow ในการดูแลผู้ป่วย สาม กลุ่มโรคนะคะ ก็คือ stroke head injury แล้วก็ spinal cord injury ที่ผ่านพ้นระยะวิกฤตเนาะ ทางโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็จะส่งคนไข้กลับมาหาเรานะ พอมาถึงที่โรงพยาบาลเราอันดับแรกก็จะมีการประเมิน Barthel Index นะคะ โดยใช้ Barthel Index ยี่สิบ คะแนนเนาะคะแนนเต็ม ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีคะแนนมากกว่าเท่ากับ สิบห้า คะแนนเนาะแล้วก็ไม่มีความผิดปกติของร่างกาย ก็จะ ให้คนไข้จำหน่ายคนไข้โดยใช้ Home Program เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนไข้เนี่ยมี Barthel Index น้อยกว่า สิบห้า คะแนนเนาะ หรือว่ามีความผิดปกติของร่างกายที่ต้องได้รับการฟื้นฟูเนี่ย เราก็จะเอาเข้ามาใน ไอ เอ็ม ซี นะคะ โดยการดูแลผู้ป่วยเนี่ยจะมีทั้ง ไอ พี ดี โอ พี ดี เนาะ แล้วก็มีชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมแล้วก็การตัดสินใจของผู้ป่วยและญาติเนาะว่าประสงค์จะเข้ามารับการรักษาแบบ ไอ พี ดี หรือว่า โอ พี ดี ใน ไอ พี ดี นะคะก็จะมี สองเตียงเนาะของเรา มีวอร์ดหนึ่ง หนึ่งเตียง แล้วก็วอร์ดสอง หนึ่งเตียงนะคะ คร่าวๆเนาะ ก็จะมีทีมในการดูแลเนาะ คนไข้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีการติดตาม Barthel Index เนี่ยทุก หนึ่งถึงสอง เดือน จนครบ หก เดือนเนาะ พอครบ หก เดือนแล้วเราก็จะมาประเมินอีกทีว่าคะแนน Barthel Index เนี่ย มีคะแนนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามี ยี่สิบ คะแนนก็จะเป็น discharge case คนไข้ไปเลย ถ้าคะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นะคะ ก็จะมีทีมฟื้นฟูเนี่ยติดตามอาการต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคะแนนน้อยกว่า สิบเอ็ด เนี่ย เราก็จะให้ทาง long term care เขาดูแลต่อไปค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวทศพร นาตมนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูแบบประเมิน Barthel Index นะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะก็เคยได้ประเมินมาแล้วนะคะ ซึ่ง Barthel Index นะคะจะมีแบบทั้งที่เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งของเราจะใช้ที่เต็ม ยี่สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งในแต่ละข้อนะคะจะมีคะแนนที่ต่างกันนะคะ บางข้อก็จะมีที่ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ บางข้อก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง คะแนนค่ะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ความสามารถรับประทานอาหารที่เตรียมไว้ต่อหน้านะคะ ก็คือ ศูนย์ คะแนนถ้าต้องมีคนป้อนนะคะ หนึ่ง คะแนนถ้าต้องตักอาหารได้แต่มีคนช่วยนะคะ เช่นช่วยใช้ช้อนตักเตรียมไว้ให้นะคะ แต่ถ้าคะแนนเต็ม สอง นะคะ ก็คือตักอาหารช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกตินะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ สิบ ข้อนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางการแจ้งเคส ไอ เอ็ม ซี ในโรงพยาบาลฮอดนะคะ คืออันนี้นะคะจะมีโรงพยาบาลศูนย์นะคะ หรือโรงพยาบาลทั่วไป ส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยนะคะ ผ่านระบบโปรแกรม ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี นะคะ ส่งข้อมูลมาให้ทางโรงพยาบาลเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อผู้ป่วยมาถึงโรงพยาบาลนะคะ พยาบาลคัดกรองไม่ว่าจะเป็นพยาบาล อี อาร์ หรือพยาบาล โอ พี ดี นะคะ ก็จะต้องใช้แบบประเมิน Barthel Index นะคะ พอประเมินคนไข้แล้ว ถ้าคนไข้เข้ากลุ่มของ ไอ เอ็ม ซี นะคะ ก็จะมีการแจ้งข้อมูลผู้ป่วยนะคะ ผ่านระบบ ไลน์ ของ ไอ เอ็ม ซี โรงพยาบาลฮอดนะคะ จากนั้นนะคะ ทีม ไอ เอ็ม ซี ก็จะเข้ามาร่วมกันดูแลฟื้นฟูผู้ป่วยค่ะ จนถึงจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านค่ะ ค่ะ แล้วก็ทาง ไอ เอ็ม ซี จังหวัดนะคะ ก็ได้ออกแบบแนวทางการปฏิบัติสำหรับการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยในนะคะ ค่ะ ตามเอกสารที่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นแผ่นเอกสาร Problem List นะคะ และแผน อันนี้นะคะก็เขาก็จะเตรียมมามี Problem List ของคนไข้ที่ครอบคลุมทั้ง สาม กลุ่มโรคนะคะ จะมีทั้งแผนของแพทย์ พยาบาล นักกายภาพนะคะ นักกิจกรรมค่ะ ซึ่งมันจะมี list แต่ปัญหาของคนไข้นะคะ ในครอบคลุมทั้ง สาม กลุ่มโรคนะคะ อันนี้ทีม ไอ เอ็ม ซี จะเป็นผู้มาประเมินนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Standing Doctor Order Sheet นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆ Doctor Order ของเรานะคะ จะมีหน้า Progress Note นะคะ Order One Day Continue นะคะ ซึ่งแพทย์นะคะจะเป็นคน Order ซึ่งถ้าคนไข้จะมี Order เพิ่มเติมก็สามารถเขียนต่อจากนี้ได้นะคะ ค่ะอันนี้จะเป็น Activity Protocol นะคะ ซึ่งจะแบ่งเวลาไว้นะคะว่าในหนึ่งคนที่ Admit ช่วงในระยะเวลา หนึ่งถึงห้า วันนะคะ จะมีนักกาย นักกิจหรือพยาบาลจะเข้าช่วงเวลาไหนบ้างอะค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้อง fix ตามนี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกิจกรรมได้ตามบริบทของในทีมค่ะ ค่ะนี้จะเป็น team meeting นะคะ ซึ่งในทีม ไอ เอ็ม ซี ของเรานะคะ จะเข้า team meeting ทุกวันที่ สาม ของการ admit คนไข้นะคะ เราก็จะมาดูว่าคนไข้ยังหลงเหลือปัญหาอะไรบ้างนะคะ เอ ดี แอล เท่าไหร่นะคะ มีปัญหาอะไรที่ต้องต่อเนื่องถ้าคนไข้ discharge แล้วนะคะ แล้วเราก็จะประเมิน Barthel Index นะคะ จะประเมินครั้งแรกวันที่ admit นะคะ แล้วก็เราจะดูว่าวันที่ discharge นะคะ เอ ดี แอล เพิ่มขึ้นจากวันที่ admit หรือเปล่านะคะ ค่ะ แนวทางการปฏิบัติสำหรับการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยนอกนะคะ หรือ โอ พี ดี นะคะ ถ้าคนไข้ที่เป็นเคส โอ พี ดี นะคะ ไม่ได้ admit นะคะ ก็จะเขาก็จะกำหนดว่าถ้ามาเรื่องกายภาพนะคะ จะให้ สี่สิบห้า นาทีต่อครั้งนะคะ อย่างน้อย สอง ครั้งต่อเดือนนะคะ ในช่วง หก เดือนแรกนะคะ แล้วก็จะยุติเมื่อ Barthel Index เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ส่วน Nursing Care นะคะ หรือในช่วงของการเยี่ยมบ้านนะคะ ก็จะให้ สี่สิบห้า นาทีต่อครั้งนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนในช่วง หก เดือนแรกนะคะ จะยุติเมื่อ Barthel Index เท่ากับ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการลงข้อมูลในระบบ ฮอต เอ็กซ์ พี นะคะ ซึ่งในการลงในระบบ ฮอต เอ็กซ์ พี นะคะ จะเป็นที่สสอเขานะคะ ต้องการที่จะรวบรวมข้อมูลนะคะ ไอ เอ็ม ซี ของทุกโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทางสสอจะสามารถดึงข้อมูลในระบบนี้เข้าไปในทางสสอ สสจ ได้เลยค่ะ ค่ะ อย่างเช่นคนนี้นะคะ ถ้าสมมุติมีคนไข้ ไอ เอ็ม ซี ในวอร์ดนะคะ เราก็จะไปคลิกตรงชื่อคนไข้นะคะ แล้วก็ไปกดตรงการทำหัตถการค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้คือต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆที่ทำงานในวอร์ดนะคะ ก็คือถ้ามีคนไข้ admit มานะคะ อย่างแรกเลยที่ต้องคีย์ลงไปนะคะ ก็จะเป็นโค้ดของ สาม กลุ่มโรคนะคะ ก็จะมีคำนำหน้าว่า ไอ เอ็ม ซี นะคะ จะมีทั้ง Stroke Head Injury นะคะ Spinal Cord Injury นะคะ คือในโค้ดนี้ทาง ไอ ที ก็ได้ลงให้ในคอมของเราแล้วนะคะ สามารถคีย์ได้เลยค่ะ ค่ะ และนี้จะเป็นปัญหาของคนไข้นะคะ ก็จะให้คีย์ลงในโค้ดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีซีล็อกโค้ดให้นะคะ ว่าถ้ามีปัญหาอะไร หรือมีอุปกรณ์อะไรติดตัว จะต้องคีย์ตามโค้ดนั้นนะคะ ค่ะ อย่างอันนี้เนาะเป็นปัญหาของคนไข้นะคะ ถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องการพูด การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยค่ะ มี bed sore ก็สามารถคีย์ตามโค้ดนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่จะเป็นอุปกรณ์ติดตัวคนไข้นะคะ ก็เราจะคีย์ตั้งแต่วันที่คนไข้มา admit นะคะ อย่างคนไข้ refer back มาที่เรานะคะ คนไข้มีอะไรติดตัวบ้าง อย่างเช่นมี Foley cath เราก็จะคีย์ไปด้วย แล้วก็มี เอ็น จี tube ไหม มีท่อหลอดลมไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกถ้าเราคนไข้ discharge นะคะ คนไข้มีอะไรหลงเหลือที่ต้องติดตัวกลับบ้านไป เราก็ต้องคีย์อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ และนี้จะเป็น กิจกรรมหัตถการที่เราทำให้กับคนไข้นะคะ อาจจะใช้ออกซิเจน คือ อันนี้นะคะ คือสามารถลงได้ทุกวันนะคะ อย่างวันนี้ถ้าคนไข้ยังใช้ออกซิเจนอยู่ เราก็จะมาคีย์เนาะว่าใช้เครื่องผลิตออกซิเจนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพรุ่งนี้คนไข้ยัง off ไม่ได้อะค่ะ ก็เราจะคีย์อีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะนี้เป็นการดูแลต่างๆก็มีนะคะ ดูแลแผลเจาะคอ ดูแลการใช้รถเข็น ดูแลการรับประทานยาอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถคีย์ได้ค่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกดที่การบันทึกข้อมูลนะคะ ซึ่งต่างๆนี่ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ จะเป็นข้อมูลคร่าวๆอะค่ะ ที่ ไอ เอ็ม ซี ของจังหวัดเขาจะมาดูว่า โรงพยาบาลเราดูแลคนไข้มีอะไรบ้าง มีกี่เคสอย่างเงี้ยค่ะ
เหลือ ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี พี่ก้อง โปรแกรม ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี ที่มีคลิกในกองจดหมาย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูโปรแกรม ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ โปรแกรม ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี นะคะ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทาง ไอ เอ็ม ซี ของทางจังหวัดนะคะ ร่วมกันทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เป็นการส่งต่อคนไข้ ไอ เอ็ม ซี นะคะ จากโรงพยาบาลศูนย์นะคะ หรือโรงพยาบาลทั่วไปส่งมายังโรงพยาบาลชุมชนนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกนะคะของเว็บไซต์นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าแต่ละโรงพยาบาลมีคนไข้ที่เขาส่งมาให้กี่รายนะคะ อย่างอันนี้โรงพยาบาลฮอดนะคะ ก็จะมีอยู่สองเคสนะคะ ซึ่งเราได้ตอบรับแล้วทั้งสองเคสนะคะ สามารถดูรายละเอียดแต่ละคนไข้ได้เลยนะคะ อย่างนี้ก็จะมีทั้งชื่อนามสกุลนะคะ บ้านเลขที่แล้วก็วันเกิดนะคะ ค่ะ แล้วในแต่ละคนนะคะ ทางโรงพยาบาลที่ส่งมานะคะ ก็จะมีลงรายละเอียดให้เราว่าคนไข้นี้ยังมีปัญหาอะไรที่หลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างติดตัวมานะคะ ให้เราได้เตรียมพร้อมในการรับคนไข้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีการลงการติดติดตามนะคะ จะมีการติดตามครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ซึ่งเขาจะกำหนดเวลาให้เลยนะคะ อย่างเช่นครั้งที่หนึ่งนะคะ จะนับจากวันที่จำหน่ายไม่เกินสองสัปดาห์นะคะ ซึ่งทางเราเป็นโรงพยาบาลปลายทางที่รับผู้ป่วยนะคะ ก็จะต้องมาลงข้อมูลตรงนี้นะคะ เพื่อตอบกลับไปให้ทางโรงพยาบาลที่ส่งมานะคะ ได้ตรวจสอบอีกทีว่าเราได้ทำการติดตามเยี่ยมคนไข้แล้วนะคะ ค่ะ ทางในส่วนของ ซี เอ็ม ไอ เอ็ม ซี นะคะ ก็จะเป็นทีมของ ไอ เอ็ม ซี ของเราเป็นผู้ตอบรับคนไข้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นทีม ไอ เอ็ม ซี นะคะ จะมีทั้งแพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัดนะคะ เภสัชกร ทีมจิตเวชนะคะ ทีม ซี โอ ซี และนักโภชนากะโภชนากรนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น post test นะคะ จากที่เราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ไอ เอ็ม ซี หมายถึงการดูแลผู้ป่วยในระยะใดคะ กอไก่ การดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในระยะวิกฤต ขอไข่ การดูแลผู้ป่วยที่ผ่านพ้นระยะวิกฤตที่ยังมีความผิดปกติของร่างกายบางส่วนอยู่ คอควาย การดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องในระยะยาวที่บ้านค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ค่ะ ตอบข้อขอไข่นะคะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ข้อสองนะคะ ในการดูแลผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี นะคะ ใช้แบบประเมินใดในการประเมินกิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยคะ
Barthel Index
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะ ข้อสามนะคะ การดูแลผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี นะคะ เน้นการดูแลผู้ป่วยในช่วงระยะเวลาใดคะ
ผ่านวิกฤตถึงหกเดือนค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วเน้นการดูแลผู้ป่วยในสามกลุ่มโรคใดบ้างคะ
Stroke Traumatic Brain Injury
ถูกต้องค่ะ
นักเรียนให้ความร่วมมือดี
<laughs> ผู้ป่วยในข้อใดต้องการดูแลแบบ ไอ เอ็ม ซี คะ
ผู้ป่วยประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากอไก่นะคะ เป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่มีอาการอ่อนแรงเลยนะคะ ประเมิน เอ ดี แอล ได้ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเข้า ไอ เอ็ม ซี นะคะ ค่ะ ทางทีม ไอ เอ็ม ซี โรงพยาบาลฮอดนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมีความรู้เรื่อง Palliative Care นะคะ มาเผยแพร่ให้ทุกท่านนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอกสารนี่
ขออนุญาตจดการ